สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมนะครับน้องช้างนะครับ 5G เมคจักรนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะครับ ก็เลยพามาดูรถขุดนะครับ ที่เรา กำลัง ไล่เก็บรายละเอียดอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้าตัว K91 T3 S2 นะครับ เป็นตัว C เสานะ อันนี้เราได้ทำการ เนี่ยครับ เก็บสี ชายล่างนะครับอาป่าทำเลยไม่เป็นไร ผมถ่ายคลิปเฉยๆเก็บสีชายล่างแล้วก็ คันนี้น่าจะเก็บสีชายล่างแล้วก็เปลี่ยนบูทสลักอันนี้อย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นน่าจะไม่ทำอะไรเพราะว่ารถมาเนี่ยรถมาแบบเดิมๆแห้ง สวยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยรถมาแบบเดิมๆเลย เนี่ย รถมาเดิมเดิมแบบแห้งนะครับ รถมาเดิมแห้งแล้วก็ เนื้อตัวอะไร เนื้อตัวอะไรก็โอเคหมดนะครับ ก็หลังจาก บุ้งกี่ยังเป็นบุ้งกี่เดิมๆอยู่ครับฟันอะไรก็ยังโอเคหมด เฟรมอะไรเดิมหมด ถ้าลูกค้าสนใจก็ลอง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับ บางลูกค้าบางคนก็ไม่กล้าเดินทางมาหรืออะไรอย่างนี้ก็เลย พยายามถ่ายเบื้องหลังการเก็บรายละเอียดรถให้ดูนะครับ เนี่ย ของผมจะเป็นเน้นสีเดิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราทำครบวงจรแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าแบบ มา ดูเราจะเพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถ แจ้งเราได้นะครับ ว่าเราทำได้หมดเลย อันนี้จะเป็นรายละเอียดรถนะครับที่เดิมๆเลยฮะ แล้วก็อันนี้คือหลังคาครับ คันนี้สวยนะครับ มาเดิมจริงๆมาเดิมหมดเลย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะก็คือเก็บสีตูดแล้วก็เก็บสีชายล่างอย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยวเอาออกไปทดสอบระบบให้นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคันอยู่ข้างนอกจะเป็นตัวรุ่นใหม่ พาไปดูกัน ตัวนี้เป็น U35 นะครับ U35 U35 รุ่น 6 นะครับ ตัวนี้เปลี่ยน สปริงล้อนำนะครับ อันนี้เป็นโซ่เขานะดูโซ่ อันนี้ยังเป็นโซ่แท้เลยนะครับ โซ่แท้ที่แบบมาจากศูนย์เลยครับ ยังไม่ได้เป็นโซ่เปลี่ยนมาเลย โซ่ยังสวยอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น U35 U35 เราเปลี่ยน สปริงเร่งแท็กให้อยู่ แล้วก็ เปลี่ยนเฟือง sprocket นะครับ มันเริ่มแหลมนิดๆก็เลยเปลี่ยนเฟือง sprocket นี่พาดู อันนี้คือเบื้องหลังเลยนะครับ เบื้องหลัง ของผมจะ เก็บรายละเอียดให้เล็กๆน้อยๆอะไรให้ใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าลูกค้าแบบ มาดูแล้วก็แบบว่ายังไม่ถูกใจอะไรก็ สามารถแจ้งได้นะครับ ผมจะดูเรื่องรายละเอียดต่างๆให้นะครับ แต่คันนี้สวย สวยจริงว่าดูจากเฟรม คันนี้มันรถปีใหม่อะครับ คันนี้รถปี 61 เดือนกันยา ก็ 3 ปีพอดีครับคันนี้ เนี่ย ก็จะเป็นตัว U35 แต่ว่าตัวเนี้ย U35 เนี่ย พวกตัวเดินเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับ เหมือนตัว K91 ตัวเก่าหมดเลยนะครับ อะไหล่ใช้ด้วยกันได้นะอย่างตัวเดินอย่างเงี้ย ก็เป็น ตัวเดินรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกัน แล้วก็ อะไรต่างๆแต่ว่าตัวนี้มันจะนิ่มกว่า แล้วก็ตัวใหญ่กว่าว่าจะเป็น 3.5 ตันนะ วงกี่อะไรจะใหญ่กว่า เดี๋ยวพาไปดูรถคันนี้เสร็จแล้วบ้างนะครับ คันนี้เสร็จแล้วเป็น K91-3 ตัว S2 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยอดนิยมนะครับ ที่เราขายดี ตัวนี้ราคาอยู่ 410,000 เองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ตัวนี้สีเดิมนะครับ สีเดิมมีเก็บสีชายล่างอันนี้นะครับ ส่วนสีส้มแขนหลังคาแล้วก็เฟรม เดิมหมดเลย เนี่ยครับ สีเดิมๆหมดเลยนะครับ ฝนจะตกนิดนึงฮะ ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ ของผมอยู่กำแพงแสนนครปฐมก็ฝนจะตก นิดหน่อย พาดูอะไรครับ เดิมๆหมดเลย ก็ถ้าใครสนใจก็ลอง เข้ามาดูได้นะครับ ดูแต่เบื้องหน้าแล้วดูเบื้องหลังกันบ้าง ไม่เคย <laughs> ไม่ค่อยได้พาดูเบื้องหลังเลยครับ เพราะว่าผมก็ ทำรถด้วย แล้วก็ ทำอย่างอื่นด้วยก็เลย ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะเนื้อตัวมอมแมม เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูทุกคันเลยนะครับ ว่ากว่ารถจะเดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่ตอนผมซื้อเลยไหมเอาไหม แบบว่าตอนไปซื้อรถซื้อยังไงอะไรยังไง ตอนเอาเข้ามาเข้ายังไง แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตอนส่งรถให้ลูกค้าเลยไหม เดี๋ยวเราจะมาเป็นยูทูบเบอร์กัน เดี๋ยวจะพาดูแบบ ตั้งแต่ตอนซื้อเข้าตอนเช็ค แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่างๆในการเช็ค ขั้นตอนในการซื้ออะไหล่ ขั้นตอนติดต่อเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับพวกการสั่งอะไหล่ต่างๆ เดี๋ยวจะพาดูเลยดีไหมครับ อันนี้เป็น U35 รุ่น 6 นะครับ U35 รุ่น 6 นี้ ยังไม่มีเจ้าของเลยนะครับ 3 คันเนี้ยยังรอเก็บรายละเอียด มีคันเนี้ย เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ มีคันนี้เก็บรายละเอียดเสร็จแล้ว ส่วน คันนี้รอเปลี่ยนไอ้นี่ไงที่บอก ก็คือว่าเปลี่ยน สีไอ สปริงล้อนำนะครับสปริงล้อนำหักแล้วก็ โซ่อะไรเดิมหมดเลยอันนี้ก็พร้อมลุยแล้วครับคันนี้รถใหม่ ผมเอาลูกค้าไปคันนี้ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่ารถค่อนข้างใหม่พวกอะไรอะไรก็มาครบหมดแล้ว มันไฮดรอลิกเคลียร์แล้วเรียบร้อยเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูการทำสีของเรากัน <coughs> ทำสีก็จะเป็นเนี่ยจะเป็นอู่เรานะครับอันเนี้ยอู่เราจะมีอยู่ นี่เป็นอู่ที่เราทำสีกันนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้คือพวกเครื่องมือในการซ่อมเช็คอะไรเงี้ย แล้วก็มีโฟล์คลิฟต์ด้วยโฟล์คลิฟต์อันนี้เรามีไว้ใช้เองนะครับช่วงนี้รถน้อยนะครับเนี่ยมันจะโล่งๆเลย จริงๆจะมีจอดพอให้ได้เลือกช่วงนี้รถเข้าน้อยครับ รถเข้าน้อยแล้วก็ แต่ที่มีอยู่ในมือก็ถือว่าสวยระดับแชมป์ประเทศเหมือนเดิมนะครับเนี่ย คือผมมั่นใจว่ารถผมสวยอ่ะใช่ครับแล้วก็ เนื้อตัวดี ทุกคันเลยนะครับตอนนี้มี3คันแล้วเดี๋ยวมาอีกมาลืนอีกคันหนึ่ง เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นรถ 2,000 ชั่วโมงอันนี้เป็น ขั้นตอนในการเก็บรายละเอียดสีนะครับ คือขัดให้ถึงเหล็กเลยนะครับแล้วก็โป๊ใหม่หมดเลย แล้วก็ใช้ระบบสีเป็นระบบ 2K ครับคือระบบสีเดียวกับสีเกรดรถยนต์หมดเลย ความเงางามแล้วก็ความเหมือนจะเป็นแบบเหมือนแท้เลยนะครับสีจะเทียบแท้เลยแล้วก็ คันนี้ราคาอยู่น่าจะอยู่ประมาณ 440,000 นะตัวเนี้ย ไม่แพงนะครับพี่ไม่แพงเพราะว่า ไอ้รุ่นเนี้ยคูโบต้าเนี่ยมันเป็นรถสเปครุ่นใหม่นะครับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยถือว่าจะเหนือแล้วก็มี ศูนย์บริการแล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ด้วย เรื่องอะไรเรื่องสมรรถนะอะไรอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับคูโบต้าเนี่ยเพราะว่าเป็นรถญี่ปุ่นอยู่แล้วรถตลาด ก็เนี่ยเนื้อตัวดีอะไรดีหมดเลย เผื่อพามาดูเบื้องลึกเบื้องหลังกันเลย เนี่ยผมให้ดูเลยนะว่ามาเนี่ยมาเดิมๆอย่างเงี้ยแล้วก็มาไล่ ตรวจสอบไล่เช็คเนี่ยซีลหัวใจ แห้งเลย ไล่ตรวจสอบไล่เช็คให้ใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยพันลูกแขน ไม่ต้องห่วงนะครับก็คือว่าเรื่องหน้าที่รถเนี่ยให้ผมดูแลได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ จัดการให้นะครับเนี่ยสวยไหม สวยนะครับมันมารถผมมาสภาพดีทุกคันเลยนะครับ แต่ว่าอย่างว่ามันเป็นรถเครื่องจักรหนักอ่ะก็คือมันอาจจะมีอะไรที่มันสึกหรอไปตามกาลเวลาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ กลับมารีโนเวทให้มันสมบูรณ์ 100% เลยนะครับให้มันเทียบเท่ากับรถป้ายแดงที่สุดเลยอ่ะ คือผมจะไล่เช็คเก็บรายละเอียดต่างๆให้ใหม่เลยนะครับก็คือว่าให้มันแบบสมบูรณ์มากที่สุด ก็คือว่า แล้วก็ราคารถพวกนี้มันเป็นรถที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังขายอยู่ในรุ่นปัจจุบันที่ศูนย์คูโบต้ายังขายอยู่นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมือหนึ่งมันอยู่ประมาณตัวนี้น่าจะ1,100,000แต่พอเป็นมือสองอ่ะพวกเครื่องจักรอ่ะราคามันจะหย่อนลงมาเยอะนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบ งบประหยัดแล้วก็แบบหารถใช้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า1 ล้านเนี่ยซื้อรถป้ายแดงหนึ่งคันนะซื้อรถที่ร้านผมอ่ะรุ่นเนี้ยได้สามคัน สามคันเลย ก็คือว่าใช่ครับได้สามคัน แต่ว่าเราได้รถสามคันแล้วก็หาเงินได้มากกว่ารถป้ายแดงสามเท่า แต่ได้รถ แบบว่ารุ่นเดียวกับรถป้ายแดงอย่างเงี้ยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับงบลูกค้าด้วยบางลูกค้าก็แบบอยากได้รถใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยรถใหม่ๆเราก็มีนะครับ ก็เป็น U35 ตัวนั้นราคาก็จะอยู่ประมาณ500,000ต้นๆเลย ทีเนี้ยมันก็จะได้แบบรถใหม่เลย ก็คือแบบเราไม่ต้องไปซ่อมจุกจิกแล้วผมก็ทำให้ใหม่หมดแล้ว แต่ถ้ายศงบหย่อนลงมาอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ประมาณ440,000นะครับ คร่าวๆ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะได้รถสวยแล้ว ก็คือเนี่ยราคานี้รวมส่งรวมรายละเอียดต่างๆ ให้ใหม่หมดเลยแต่ทีเนี้ยถ้าลูกค้าบางคนแบบสนใจอยากเพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดให้อีกทีครับว่าอยากได้อะไรเงี้ยต้องคุยกันนะครับ ว่าจะให้ทำอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าของผมก็ตอนนี้เราเรียกว่าเราทำครบวงจรแล้วนะครับ ก็คือ มาที่เราจบได้เลยครับ เพราะว่าลูกค้า มัดจำเอาเงินมาแล้วก็สามารถแบบสั่งได้เลยว่าอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวนี้เป็นรถชั่วโมงน้อยครับ อยู่ประมาณ4,000ปลายๆครับ แต่ว่าเนี่ยสภาพเนี่ยโหคือ ทั้งนี้ทั้งนั้นรถแต่ละคันอ่ะมัน งานที่ใช้มาแล้วก็อะไรต่างๆ มันจะไม่เหมือนกัน แต่เราก็พยายามแบบคัดให้มันแบบดีที่สุดเลยนะครับ ดีที่สุดแล้วก็เอานำเข้ามา เอาเข้ามาแบบเก็บรายละเอียดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อะ ก็จะมาเป็นสภาพนี้เลย อันนี้เราปิดหนังสือพิมพ์ไว้เพื่อจะพ่นนะมันไม่ได้เป็นไรนะครับ ก็เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองดู